ร้านพูลูนยางแตกนะคะนี่เลยนะคะล้อมือ2เข้าใหม่นะคะนี่ค่ะแล้วก็มาจัดโปรล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง 8.5 ไม่ล้น ราคา 1,900 บาทเท่านั้นนะคะล้อมือ2ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะมาชมกันเลยนะคะนี่ค่ะชุดนี้นะคะเป็นแม็กใบพัดนะคะยางโตโยปี 22 ค่ะนะคะราคาทั้งแม็กทั้งยางนะคะอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทเลยนะคะนี่ค่ะดอกยางนะคะชุดนี้นะคะ แม็กใบพัดขอบ 18 นะคะยาง 265 60 18 นะคะยางโตโยปี 22 นะคะราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้นะคะ TC 005นะคะกว้าง 8.54 วงนะคะราคาจัดโปรอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะแต่ว่าได้ล้อใหม่แกะกล่องกว้าง 8.54 ลูกนะคะถูกกับมือ2เลยนะคะ TC 005 กว้าง 8.54 วงนะคะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยาง 255 50 18 นะคะปี 21 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็ก CE 28นะคะล้อ CE 28ล้องานไทยนะคะกว้าง 8.54 วงนะคะยางโตโย 255 50 18 นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ CE 28 ล้องานไทยด้วยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะได้ทั้งล้อทั้งยางนะคะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ Max CE 28นะคะ Max CE 28ค่ะใส่รถ6รูนะคะยางหน้า 245 45 18 ยางหลัง 275 40 18 นะคะล้อยางสวยเลยนะคะนี่ค่ะยางปี 20 นะคะนี่ค่ะยางดอกแน่นๆเลยนะคะล้อยางสวยค่ะเหมือนเบิกใหม่นะคะ ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac D1 SZ นะคะเป็นล้องานเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่ยางก็เป็นยางเลนโซ่นะ255 50 18 นะคะเป็นยางปี 22 นะคะชุดนี้นะคะล้อเงาๆเลยค่ะสวยกิ๊บเลยนะคะล้อเลนโซ่ได้ล้อแท้เลยนะคะชุดนี้ค่ะทั้งแม็กทั้งยางนะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะล้องานเลนโซ่นะคะล้อเงาๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะชุดนี้ค่ะแม็กก้านยก SUV นะคะสีดำหยอดแดงนะคะเป็นหยอดแดงเลยนะคะยางปี 22 นะคะยาง 265 60 18 ค่ะเป็นยางปี 22 นะคะยางดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะก้านยก SUV นะคะสีดำหยอดแดงค่ะนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ ได้ก้านยกยางปี 22 นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ ด้านในนะคะกว้าง 8.5 มือ 2 นะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายนะคะ แล้วก็มีออฟโรดหยดน้ำนะคะ จะอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาไล่ให้ชมนะคะ แม็กรถเก๋งค่ะ สวยๆเลยนะคะ รถเก๋ง4รูค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลย รถเก๋ง4รูนะคะ ชุดละ 5,900 บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ชุดละ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลกว้าง 8.54 วงค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางปี 22 นะคะ ยางเป็น 2 4 5 4 5 18 4 เส้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac SE 37นะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ เป็นมือสองนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น Mac E-Band E-Band กว้าง 8.54 วงค่ะ ยางเป็น 2 3 5 4 5 18 4 เส้นนะคะ รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะเป็นล้องานไทยนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 22 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท 6,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลกว้าง 9.54 วงนะคะ ล้องาน D2 ล้อสวยๆเลยค่ะ ยางปี 23 นะคะ 255 50 18 นะคะ ยางปี 23 เลยนะคะ ล้องานด้วยล้อสวยกิ๊บนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น Mac SSR กว้าง 8.54 วงนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 22 นะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ จัดไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้น ได้ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 ชุดนี้นะคะแม็กขอบ 20 นะคะ ล้อแนวเมกานะคะ ออฟลบ 24 ค่ะ กว้าง 10 นะคะ พร้อมยางค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 15,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กเวล N5 ล้องานหนุ่มมิ้งออฟลึกๆเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท ชุดนี้ล้อก้านยก SUV นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยอยากใส่ก้านยกนะคะ ชุดนี้ยาง 255 50 18 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ RE 30นะคะใส่รถ5รู 7,900 บาทค่ะ อันนี้ล้องานนะคะล้อแท้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะก้านยกยาง 2555 นะคะ 9,500 บาทค่ะ อันนี้ Maxwell N5 SE นะคะล้องานหนุ่มเม้ง อันนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ RE 30เอาไปราคา 5,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะ Mac RE 30นะคะยางปี 22 255 55 18 ค่ะนะคะได้4ล้อเลยนะคะนี่ค่ะได้4วงเลยนะคะแม็กพร้อมยางนะคะราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ RE สีน้ำตาลนะคะชุดนี้ค่ะแม็กเวลใส่รถ5รูยางเซ็ตเลยนะคะ 6,900 บาท อันนี้ N5 RS ค่ะ 8,900 บาทนะคะอันนี้แม็กเวล นะคะยางปี 22 นะคะอันนี้ 6,900 บาทค่ะแล้วก็มีแม็กเขากว้าง 6 ลูนะคะอันนี้ 6,900 บาทนะคะแม็กเขากว้างนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะแล้วก็มีก้านยก SUV สีดำหยอดแดงนะคะอันนี้ 7,900 บาทก้านยกกว้าง9ออฟ0นะคะแล้วก็มีเวลขอบทองนะคะอันนี้ 1,900 บาทค่ะนะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะคะด้านหลังก็มีอีกหลายลายเลยนะคะแล้วก็จะมีอีกฝั่งนี้เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้ก่อนค่ะอันนี้จะเป็นแม็กแนวออฟโรดนะคะนี่ค่ะแม็กแนวออฟโรดนะคะ ก็จะมีแม็กหยดน้ำงานยาชินะคะชุดนี้ยาง265 70 16นะคะปี 21 ค่ะ นี่ค่ะดอกยางสวยๆเลยนะคะแม็กหยดน้ำนะคะชุดนี้ขอบ 16 นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะชุดนี้ค่ะแม็กออฟโรดขอบ 16 นะคะยางปี 21 ค่ะ265 70 16 นะคะนี่ค่ะยางสวยๆพร้อมหล่อเลยชุดนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทเลยนะคะอันนี้แม็กซูดนะคะล้องานเลนโซ่ยางปี 22 ค่ะยางสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกแน่นมากนะคะยางสวยๆเลยยางปี 22 265 70 16 นะคะแม็กซูดงานเลนโซ่ยางปี 22 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะแล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะ อันนี้แม็กหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ค่ะยาง245 70 16นะคะรถตัวเตี้ยใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะใครหาใส่รถตัวเตี้ยนะคะใส่ได้เลยนะคะชุดนี้ไม่ติดนะคะล้องานเลนโซ่ด้วยราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะแม็กออฟโรดขอบ16ยางปี 21นะคะ265 70 16ยางสวยๆเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะไม่ว่าจะเป็นล้อเปล่าล้อเปล่าแล้วก็มีนะคะนี่ค่ะ RE 30นะคะ6รูล้อเปล่าสวยๆเลยนะคะกว้าง 9.5 10.5 ล้อเปล่านะคะราคา 4,900 บาทค่ะล้อเปล่าออฟโรด TE ขอบ16นะคะอันนี้ก็เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ นี่นะเลยนะคะเดี๋ยวพามาชมอีกด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพามาชมอีกด้านหลังนะคะนี่ค่ะล้อที่ร้านมีเข้าอีกเรื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะ แม็กเวลนะคะ N5 SRR นะคะจะออฟลึกมากใส่รถ5รูล้องานหนุ่มมิงค่ะยางเป็นยางปี 23 นะคะ255 50 18 ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทล้อ N5 ออฟลึกนะคะ 7,900 บาทค่ะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดขอบ 20 ยางดอก AT ล้องานไทยนะคะยาง 265 50 20 นะคะยางปี 21 เลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะอันนี้แม็กเวลนะคะแม็กเวลยางปี 21 นะคะนี่ค่ะอันนี้อยู่ที่ 6,900 บาทค่ะแล้วก็มีอีกนะคะนี่ค่ะ อันนี้แม็กเวล6รูเอาไป 5,900 บาทอันนี้แม็กเวลขีบแดงค่ะเป็นแม็กเวลขีบแดงนะคะอันนี้ยาง265 60 นะคะอันนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพามาชมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ ใส่รถ5รูนะคะเอาไป 5,900 บาทค่ะ TE 37นะคะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ยางเซ็ตเลยเอาไป 5,900 บาทค่ะ RPF1 นะคะอันนี้อยู่ที่ 4,900 บาทค่ะอันนี้ แม็กเวล ยางสวยๆเลยยาง255 50 นะคะอันนี้เอาไป 7,900 บาทแม็กเวลออฟลึกค่ะล้องาน JP นะคะอันนี้เอาไป 7,900 บาทค่ะนะคะนี่เลยนะคะใครสนใจนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ095-119-9659 นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ095-119-9659 นะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะจังหวัดปทุมธานีนะคะหน้าร้านนะคะรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะต่างจังหวัดค่ะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทาง แจ้งผิดนะคะตอนนี้มีปลายทางแล้วนะคะมีปลายทางแล้วนะคะสำหรับปลายทางเราจัดให้แล้วมีส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะนี่ค่ะนะคะหรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะนี่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะขอบคุณค่ะ